สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับ ผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะ วันนี้ ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยนะคะ ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ ค่ะ ตามช่วงอายุค่ะ การจ่ายเงินสงเคราะห์ค่ะ ตามแนวทางการจ่ายเงินสงเคราะห์ ซึ่งมติของคณะกรรมการบริหารกองทุนผู้สูงอายุค่ะ ซึ่งมีมติไปแล้วเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม 2568 ที่ผ่านมานะคะ กับการจ่ายเงินสงเคราะห์ในอัตรา 100 บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา 8 เดือนค่ะ เริ่มตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนกันยายน 2568 ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะ ผอ.น้อยได้นำทำคลิปเพื่อการประชาสัมพันธ์กันเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ว่าจะเกิดในช่วงไหนค่ะ ถึงจะได้เงินนะคะ ค่ะ ก็วงเงินไม่เกิน 800 บาทค่ะ วงเงินไม่เกิน 800 บาท ได้ตามเดือนวันเดือนปีเกิดได้ตามสิทธิ์นะคะ การโอนเงินจะแบ่งออกเป็น 3 รอบ จะแบ่งออกเป็น 3 รอบนะคะ สำหรับการจ่ายเงินสงเคราะห์สำหรับผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยนะคะ จ่ายครั้งแรกรอบแรกค่ะ ในวันที่ 16 กันยายน 2568 รอบที่ 2 ในวันที่ 17 กันยายน 2568 และรอบที่ 3 ในวันที่ 18 กันยายน 2568 รายละเอียดค่ะ ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่ง รายละเอียดเงื่อนไขการได้รับสิทธิ์เงินสงเคราะห์ค่ะ ประจำปีงบประมาณ 2568 นะคะ ค่ะ ท่านที่เกิดก่อนวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2508 ค่ะ ก็จะได้รับ 8 เดือน 800 บาทตามสิทธิ์นะคะ ตั้งแต่กุมภาพันธ์ถึงเดือนกันยายน 2568 ค่ะ สำหรับท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 1 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2508 ค่ะ ก็จะได้รับสิทธิ์ 7 เดือน 700 บาทค่ะ ตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงเดือนกันยายน 2568 ค่ะ สำหรับท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 1 ถึง 31 มีนาคม 2508 ค่ะ ท่านก็จะได้รับสิทธิ์ 6 เดือน 600 บาทค่ะ ตั้งแต่เมษายนถึงเดือนกันยายน 2568 นะคะ ค่ะ สำหรับท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 1 ถึง 30 เมษายน 2508 ท่านก็จะได้รับสิทธิ์ 5 เดือน 500 บาทค่ะ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกันยายน 2568 นะคะ ค่ะ ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 1 ถึง 31 พฤษภาคม 2508 ค่ะ ก็จะได้รับสิทธิ์ 4 เดือน 400 บาท ตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงเดือนกันยายน 2568 ค่ะ ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 1 ถึง 30 มิถุนายน 2508 ท่านก็จะได้รับสิทธิ์ 3 เดือน 300 บาทค่ะ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ถึงเดือนกันยายน 2568 นะจ๊ะ ค่ะ สำหรับท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 1 ถึง 31 กรกฎาคม 2508 ท่านก็จะได้รับสิทธิ์อยู่ 2 เดือน 200 บาทค่ะ ทั้งเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายน 2568 และท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 1 ถึง 31 สิงหาคม 2508 ท่านก็จะได้รับสิทธิ์อยู่ 1 เดือน ก็คือเดือนกันยายน 2568 นะคะ ค่ะ สำหรับมาดูกำหนดการโอนเงินสงเคราะห์ กำหนดการโอนเงินสงเคราะห์ในเดือนกันยายน 2568 3 รอบ โดยแบ่งตามกลุ่มวันเดือนปีเกิดนะคะ ค่ะ มาดูรอบแรกค่ะ รอบแรกก็คือโอนเงินวันที่ 16 กันยายน 2568 คือตามเดือนวันเดือนปีเกิด สำหรับท่านที่เกิดก่อนวันที่ 1 มกราคม 2496 นะคะ ค่ะ สำหรับการโอนรอบที่ 2 โอนรอบที่ 2 สำหรับท่าน โอนรอบที่ 2 นี่ในวันที่ 17 กันยายน 2568 ค่ะ สำหรับท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 1 มกราคม 2496 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2502 นะคะ เป็นการโอนรอบที่ 2 ค่ะ มาดูการโอนรอบที่ 3 วันที่ 18 กันยายน 2568 ก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 1 มกราคม 2503 ถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2508 นะคะ ก็จะเป็นการโอนรอบที่ 3 เพราะฉะนั้นการโอนเงินจะแบ่งออกเป็น 3 รอบ รอบแรกวันที่ 16 กันยายน 2568 สำหรับท่านที่เกิดก่อนวันที่ 1 มกราคม 2496 นะจ๊ะ รอบที่ 2 โอนเงินในวันที่ 17 กันยายน 2568 สำหรับท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 1 มกราคม 2496 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2502 ก็คือ 2502 นะจ๊ะ ค่ะ และรอบที่ 3 โอนเงินวันที่ 18 กันยายน 2568 ก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 1 มกราคม 2503 ถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2508 นะจ๊ะ ค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับหลายๆ ท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาว่าแต่ละรอบมีการโอนตามเงื่อนไขอย่างไรตามวันเดือนปีเกิดนะจ๊ะ ค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมาค่ะ หรือท่านใดที่จะสอบถามในรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ ใต้คอมเมนต์นะคะ ค่ะ ทุกคำถามที่ส่งมา ผอ.น้อยเองตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะคะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ